และอีกอย่างที่เคยคุยไปแล้วเรื่อง ที่รู้สึกตัวแล้วมารู้รูปยืนเดินนั่งนอน
ครับ
แล้วต่อมาทุกขเวทนาเกิด ก็มารู้รูปอะไรเป็นทุกข์ ตรงเนี้ย
รู้ครับ
มาใช่ไหม
รู้ รู้ครับรู้ครับ
รู้ใช่ไหม
รู้ตามตามจุดที่มันเกิดทุกข์เลยอาจารย์
ไม่มันมารู้เป็นเป็นรูปเช่นนั่งอยู่แล้วก็ทุกข์ปวดเมื่อยเช่นปวดหลังปวดเอว
รู้เลย รู้ครับ รู้ครับรู้รูป
มารู้รูปนั่งเป็นทุกข์
รูปนั่ง ใช่ครับ
อ่าอย่างนั้นได้ไม่ใช่ไปรู้ที่หลังที่เอวที่ทุกขเวทนาอย่างเดียวนะ
อ๋อ อันนั้นมันมันรู้แป๊บหนึ่งอาจารย์แล้วมันก็กลับมาที่รูปนั่ง
อ่าอย่างนั้นก็ได้
ครับ
บางทีอ่ะมันรู้สลับกัน
ครับ
บางทีตอนแรกอ่ะมารู้สึกตัวในรูปที่นั่งแต่ทุกขเวทนายังไม่มายังไม่เกิด
ครับ ครับ
แล้วต่อมามันมีปวดมีเมื่อย
ครับ
ปวดหลัง
มันต้องต้องรู้ทุกข์ก่อนอาจารย์
อ่าแล้วก็มัน
ต้อง
ไม่ไม่ได้รู้ทุกก่อนมารู้สึกตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดินก่อน
มัน ครับ
แล้วต่อมามีทุกขเวทนาแล้วก็จึงไปรู้ว่า
อ่าผมพูดข้ามไปอาจารย์ <laughs> ก็คืออย่างเรานั่งเนี่ยเราก็รู้รูปนั่งแต่เวลาเรามีทุกข์ตรงไหนเนี่ยผมผมจะรู้ตรงนั้นก่อน
ไปรู้ทุกขเวทนา
อ๋อแต่เราถึงรู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์
แล้วถึงจะมารู้รูปนั่งเป็นทุกข์
ทุกข์ใช่อาจารย์
อ่าใช่อย่างนั้นได้
ใช่ แต่
แล้วต่อมา ไม่ไม่ไม่ต้องไปรู้ทุกขเวทนาตรงนั้นก่อนหรอก
ครับ
เช่นเรารู้รูปนั่งอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ทุกข์เกิดขึ้นก็มารู้รูปนั่งเป็นทุกข์เลย
อ๋อ
มันจะต่างกันใช่ไหมตอนแรกรู้รูปนั่งก่อน
ครับ
รู้สึกตัวในรูปที่นั่งแล้วต่อมาไปรู้ทุกข์ปวดเมื่อยก็ไปรู้ทุกขเวทนา
ครับ ครับ
และไอ้ทุรู้ทุกขเวทนาตัวเนี้ยแล้วถึงจะมารู้รูปนั่งเป็นทุกข์
ครับ
แต่ที่ผมบอกอีกอันหนึ่งเนี่ยต่อมาพอมารู้รูปนั่งใช่ไหมแล้วเวลาทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์เลย
ครับ อืม
ไม่ไม่ต้องไปรู้ไอ้เวทนาก่อนแล้วมารู้รูปนั่งเป็นทุกข์อีกที
ออกคนละอย่าง
อ่ามันมันทีแรกจะรู้แบบนี้ก่อนเพราะว่าทุกขเวทนามันเด่นเป็นประธานอยู่
ใช่อาจารย์
มันก็เลยไปสนใจทุกขเวทนาปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวตรงนั้น
ครับ
แต่ต่อมามันรู้แล้วไอ้ทุกข์ตรงนี้มันเกิดที่ไหน
ครับ
นี่ทุกขเวทนาเนี่ยมันเสวยรูป และต่อมาตอนแรกอะ ย้อนไปว่าตอนแรกเรารู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับ
แล้วพอทุกขเวทนาเกิด
ใช่
ก็มารู้รูปนั่งนั่นแหละมันเป็นทุกข์
อ๋อรู้ข้ามข้ามไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ข้าม
แค่แค่
แต่ว่าไม่ไม่ได้ทิ้ง
อ่า
แต่ถ้าหากว่าเราไปรู้ทุกขเวทนาไอ้ไอ้รู้รู้ไอ้ความรู้สึกตัวตัวนั้นน่ะมันจะมันจะทิ้งไป
ใช่ใช่มันจะทิ้งรูปไปแป๊บหนึ่ง
มันจะทิ้งไปแต่ตัวเนี้ยไม่ต้องทิ้งหรอกก็รู้รูปนั่งอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
เอาอย่างตอนเนี้ยรู้รูปนั่งรู้สึกตัวในรูปที่นั่งอยู่แล้วทุกขเวทนามีก็รู้รูปนั่งเป็นทุกข์เลย
อ๋อ
อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย
อย่างนี้ได้อาจารย์อย่างนี้ง่ายดี
อ่าไม่ต้องไปรู้ทุกขเวทนาก่อนแล้วถึงจะมารู้สึกตัวอีกที
แป๊บเดียว อย่างนี้ได้อาจารย์อย่างนี้ได้
เออเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีแบบ
โอ้ย
คล้ายๆกับมันที่แรกมันจะรู้อย่างนี้ก่อน
ครับ
พอทุกขเวทนามันมีกำลังมันเด่นชัดกว่ามันก็ไปสนใจตรงนั้น
ครับ
และมันก็จะทิ้ง ความรู้สึกตัวที่รู้รูปนั่งไป
ครับ
ไปสนใจที่เวทนาไปสนใจที่ทุกข์ปวดเมื่อย
อ๋อ
แต่ต่อมาเรารู้รูปนั่งอยู่พอทุกขเวทนาเกิดก็มันก็เกิดอยู่ที่ ที่รูปนี่แหละ
ครับ
ก็รูปนั่งเป็นทุกข์มันก็มาสามเลยตรงนี้ เห็นไหมมันจะไวขึ้นตรงนี้นะ
ครับ ถ้าแบบนี้ผมทำได้เลยอาจารย์
ก็ใช่อันนี้แต่มันมันต้องได้ยินได้ฟังตรงนี้ก่อนแล้วไปเรียนรู้ตัวจริงเขาว่าเขามีอย่างนี้อยู่
ครับ ต้องไปเห็นทุกข์ตรงนั้นก่อนถึงจะรู้ว่าพอเกิดทุกข์แล้วก็รู้ว่ารูปนั่งเป็นทุกข์อ่ะมันต้องเห็นไอ้ตัวตัวอีกตัวหนึ่งก่อน
แต่ตอนแรกมันยังไม่มีไง
ใช่ใช่
ตอนแรกมันมีแค่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็รู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับ
แล้วก็ต่อมาทุกขเวทนาเกิดก็มารู้ความรู้สึกตัวก็มารู้รูปนั่งเป็นทุกข์ก็มาอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ
เพิ่มเข้ามา
ครับ
นะ มันก็จะมาด้วยกันอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยว ไอ้ที่จะเปลี่ยนจะแก้
ครับ
จากไอ้ท่าทางที่นั่งเนี่ยแล้วจะเปลี่ยนเป็นยืนเป็นเดินอีกมันก็ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้นะ
ครับ คลายทุกข์
มัน มันไม่มีทุกข์แค่ไหนเปลี่ยนได้หรือยัง
ครับ
ไม่มีไม่มี ไม่มีตัวนี้เข้ามานะฮะ
ครับ
แต่ว่า ทุกข์อะทุกขเวทนาเนี่ยมันจะรายงานให้รู้เอง เหมือนกับเราทุกข์แล้วเราก็เปลี่ยนเราก็แก้โดยอัตโนมัติแบบนั้นนะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นอัตโนมัติแบบว่าเรารู้ทุกข์ รู้รู้ ตอนแรกรู้ความรู้สึกตัวก่อนแล้วก็มารู้รูปที่นั่งแล้วก็รูปนั่งเป็นทุกข์
ครับ
และต่อมาที่จะเปลี่ยนจะแก้
แก้ทุกข์
จะเปลี่ยนแก้ทุกข์ตรงเนี้ยแล้วทีนี้ทุกขเวทนาเนี่ยมันเกิดที่กาย
ครับ
แต่อีกอันที่สำคัญคือความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ทุกข์ให้เขาทุกข์จากที่เรารู้ว่าเป็นรูปนั่งเป็นทุกข์นั่นแหละ
ครับ
ไม่รู้จะเข้าใจจุดนี้ไหม
เข้าใจอาจารย์กายมันจะบอกเองอะอาจารย์
อ่า มันมัน
มันมันจะบอกของมันเอง
ไม่ไม่ใช่กายบอกเวทนามันบอกมันรายงานให้รู้ว่ามันควรจะเปลี่ยนจะแก้หรือยัง
ครับครับ จะ ได้เวลาแล้ว
อ่ามันไม่มีเวลานะไม่มีแค่ไหนยังไงนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มันไม่มีว่า ทุกข์แค่ไหนเปลี่ยนได้หรือยังไม่มีอย่างนี้นะ
ครับ
แต่เวททุกขเวทนามันจะรายงานให้รู้ว่ามันสมควรจะเปลี่ยนจะแก้หรือยัง
เวทนามันจะบอกเราเอง
เวทนามันรายงานให้รู้
ครับ
ถ้าจะแยกให้เห็นคือทุกขเวทนามันเกิดที่กาย
อันนี้ผมเข้าใจ ครับ
แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ มันอยู่ที่ใจ
ครับ
ตรงนี้ถ้าไปเห็นจะรู้ว่าไอ้ทุกขเวทนาก็อยู่ที่หนึ่งแต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแก้อยู่ที่ใจมันอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ที่ที่ที่ผู้ปฏิบัติจะไม่เห็นตัวนี้
ครับ
จะจะทำด้วยความเคยชินไปก่อนเช่นทุกขเวทนาปวดเมื่อยก็เปลี่ยนแก้เลยแบบนั้น
ใช่เราจะขยับก่อนก่อนที่เราจะคิดอีกอาจารย์
อ่า อ่าตรงนี้เรียกว่าเคยชิน
ใช่ใช่อาจารย์
และเหตุที่ไม่รู้อ่ะที่ไม่รู้ที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะ
ครับ
ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ที่อยู่ที่ใจ ที่มันไม่รู้เพราะอะไรเพราะมันเปลี่ยนด้วยความเคยชินตรงนี้ นี่จะชี้ให้เห็นว่าความเคยชินเนี่ยทำให้ไม่เห็นความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ อันนี้บอกให้รู้ไว้ก่อนว่าเนี่ยเขามีอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่าคราวก่อนๆนู้นผมยังไม่ได้พูดตรงนี้เพราะว่ามันต้องมา
ใช่ ต้องผ่านตรงนี้ก่อนใช่ไหมอาจารย์
ต้องผ่านตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วมันต้องรู้ ตรงนี้มันมีความรู้สึกตัวที่รู้รูปนั่ง
ครับ
แล้วก็รูปนั่งเป็นทุกข์
ครับ
แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนจะแก้ก็ต้องรู้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแก้ให้เขา ลองไปเรียนรู้นะ
ได้ได้ได้ครับอาจารย์
อ่าตัวนี้นะให้เป็นการบ้านไป
ครับโอ้อันนี้เรียนรู้ง่ายอาจารย์
เพราะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้เกิด ไอ้ตัวตัณหามันห่างออกไปและไอ้ความเพียรสติสัมปชัญญะมารู้ตัวก็จะบ่อยขึ้น
ได้ได้ครับ คราวหน้าผมมีการบ้านมาส่งแน่นอน
อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นเคล็ดไม่ลับหรอก
ครับ
แต่ว่ามันต้องไปค่อยๆไปตามขั้นตอน
ครับ
ตรงนี้
ได้ครับ
เนี่ยอย่างอย่างพอแล้วบางทีมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งบางทีใจมันไปก่อน
ครับ
มันอยากเปลี่ยนอยากแก้ให้หายให้สบาย
ครับ
อุปมา ยกตัวอย่างเหมือนตัวปวดหนักปวดเบา แล้วก็ใจอ่ะมันไปห้องน้ำอ่ะอย่างนี้ก่อนนะยกตัวอย่างแล้วเวลานั่งอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ไปอยู่ที่ห้องน้ำครับ ครับ
มันปวดมันเมื่อยมันทุกข์อ่ะใจอ่ะมันไปไหน มันไปยืนไปเดิน
ครับ
ไปทำโน่นนี่นั่นแล้วเห็นใจแบบนี้บ้างเนี่ยมันมาแบบ ทำให้ไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ไอ้ตัวที่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตัวนี้มันมาด้วยความเคยชินนั่นแหละ
ครับ
ไอ้เคยชินตัวนี้ก็มีสองอย่างใช่ไหมโลภะกับโมหะตัวนี้
ครับ ครับ
แล้วตัวนี้มันจะมาปิดบังทำให้ไม่เห็นในความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาหรอก อันนี้บอกให้รู้ไว้ว่าเขามีอย่างนี้อยู่ไอ้เคยชินตัวนี้มันทำให้ไม่เห็น
ครับ ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยอธิบายเรื่อง อีกรอบได้ไหมครับ
อ่า
เรื่องเรื่องเรื่องนั่งแล้วเป็นทุกข์เป็นเป็น
อย่างความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
ครับ อาจารย์พูดทีละขั้นตอนนะครับผมผมจะจำ
ตอนแรกตอนแรกมันมีความรู้สึกตัว
ครับ
ในรูปที่นั่ง
ครับ
ต่อมามันมีทุกข์ ที่ปวดที่เมื่อย
ครับ
มันก็มารู้สึกตัวในรูปที่นั่งเป็นทุกข์
เป็นทุกข์ครับ
นี่มาสามนะฮะและต่อมาเวลาจะเปลี่ยนจะแก้
อันอันนี้ผมเข้าใจ
มันมีความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
จะเปลี่ยนจาก
ไม่ได้อยู่มันมันมันไม่ได้อยู่ที่ มันไม่ได้อยู่ที่ทุกขเวทนานะไอ้ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ย
ผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ทุกขเวทนาเกิดที่กาย แต่ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้มันอยู่ที่ใจ ตรงเนี้ยมันเห็นยากและที่เห็นยากตัวนี้คือความเคยชิน
ใช่
พอ นั่งเพลินๆคิดเพลินๆไอ้ทุกข์มันก็มีมันก็เปลี่ยนแก้เลย
ใช่มันขยับเองเลยอาจารย์
นั่นเนี่ยตัวเนี้ยทำให้ไม่เห็น มันปิดบังตัวนี้มันปิดบังอยู่ มันจึงไม่เห็นความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ และอีกอย่างจิตคิดจะไปที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่คิดจะไปจากนั่งคิดจะไปเดินอย่างเงี้ย
ครับ
คิดจะไปห้องน้ำอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะก็เป็นเหตุให้ไม่รู้ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เหมือนกัน
ใช่มันไปแล้วอาจารย์
เออมันก็ไปเลยอ่ะแต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยมันใจมันไปก่อนนะ
ใช่ทันที ใช่
แล้วต่อมาไอ้กายอ่ะที่นั่งอยู่เดี๋ยวมันก็ลุกไปยืนไปเดินเลย ตัวนี้เป็นเหตุให้ไม่รู้ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
อืม
ตรงนี้มันจะปิดบังไปทุกขั้นตอนนะฮะถ้าไม่เห็นมันจะ เอ๊ะทำไม เป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเอาไปเดินแล้วอย่างเงี้ย มันไม่รู้ตรงนี้แต่แต่ตรงนี้เป็น คล้ายๆกับเป็นขั้นตอนต่อมาจากอันที่สามนี่
ครับ
ที่รู้ว่ารูปอะไรเป็นทุกข์เนี่ย
ครับ
แล้วต่อมาที่จะเปลี่ยนจะแก้ มันก็ต้องมาใส่ใจที่ทุกขเวทนาตัวโน้นตัวนี้ด้วย
ครับ
ทุกขเวทนานั้นมันเป็นปัจจัยที่จะให้เปลี่ยนให้แก้แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้น่ะมันอยู่ที่ใจ
คือใจ
ไอ้ทุกขเวทนาอยู่ที่กาย
อาจารย์ อ๋อ
มันเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้
อ่าอาจารย์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโอกาสนิดนึงอย่างสมมุติว่าผมอะ อยู่กุฏนั่งอยู่แล้วผมปวดท้องจะต้องเข้าห้องน้ำปุ๊บ จิตมันก็จะไปอยู่ที่ห้องน้ำ พอตอนนั้นน่ะเราจะรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะไปปลดทุกข์แต่เราจะต้องรู้ก่อนใจเนี่ยมันจะบอกเองใช่ไหมครับว่าอันเนี้ยถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปไอ้ มันได้เวลาแล้วอะที่จะต้องเดินแล้วก็ไปปลดทุกข์อย่างนี้ใช่ใช่
แต่ความจำเป็นที่จะต้องไป มันมีอีกอันมันไม่มีทุกข์ใช่ไหม
ใช่ ครับ
ทุกข์ตรงนั้นอยู่ที่กายปวดหนักปวดเบา
ครับ ครับ
หรือปวด ไอ้ทุกข์
เอาเอาปวดหนักดีกว่าอาจารย์
อ่าอย่างนั้นนะมันอยู่ที่กาย
ครับ ครับ
แต่ความที่จำเป็นต้องไป
อ๋อ
มันมีอีกอันหนึ่งมันมีความจำเป็นที่ต้องไป ทุกข์ที่กายเนี่ยปวดหนักปวดเบานั้นเป็นเหตุ
ครับ
แต่ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องไปอ่ะมันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ
เออ
มันเหมือนกับว่าใจเราบอกว่าเนี่ยถ้าไม่รีบไปเนี่ยมันจะลาดออกมาเลยอย่างนี้ป่ะอาจารย์ประมาณนี้มั้ย
มันมันไม่มีคำพูดอะไรหรอกตัวเนี้ย
อ่า
ไม่มีคำพูด
ผมก็พยายามเรียนรู้อยู่
อ่า อ่าตรงนี้ไม่มีคำพูด แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขาอ่ะ
ครับ
ตัวเนี้ยมันไม่มีคำพูดอะไรหรอก แต่ถ้ามีคำพูดอ่ะมันจะไม่เห็นความรู้สึกตรงนี้ไอ้ความรู้สึกตรงนี้ไม่มีคำพูดนะ เหมือนความรู้สึกที่จะไปห้องน้ำอย่างนั้นน่ะไม่มีคำพูดนะ
ใช่อาจารย์
นั่นแหละความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตรงนี้ก็ไม่มีคำพูดเหมือนกัน
เดี๋ยวอาจารย์ต้องให้ให้ให้ผมไปเห็นก่อนอาจารย์ ตอนนี้ผมยังพูดอะไรไม่ได้เลยผมนึกภาพไม่ออกเลย
อ่าอย่าง อ่าอย่างตรงนี้นะ
ครับ
ท่านมีความรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง
ครับอ่ะสมมติว่าผมปวดหลังอาจารย์
อ่าอ่าตรงนี้ปวดหลังปวดเอวก็รู้ว่าเป็นรูปที่นั่ง
ครับ
แต่แล้วท่านคิดว่าจะไป จะเปลี่ยนจะแก้อ่าตรงนี้เลิกนะตรงนี้เลิกไป
อืม
เหมือนว่าจะเปลี่ยนจะแก้จะไป
ครับ
ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องไปเนี่ย
มันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ เพราะว่าทุกขเวทนามันอยู่ที่กายเนี่ยที่ท่านขยับเนี่ยทุกขเวทนาอยู่ที่กาย แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตัวนี้อยู่ที่ใจ เดี๋ยวไปเห็นแล้วจะรู้ว่ามันต่างกันที่ผมบอกเนี่ยบอกให้รู้นะว่าทุกขเวทนาเนี่ยเกิดที่กายปวดหลังปวดเอวเนี่ยขยับหลังขยับเอวเนี่ยอยู่ที่กาย แต่ความรู้สึกที่จำเป็น ต้องเปลี่ยนต้องแก้ตัวนี้อยู่ที่ใจ
มันอยู่ ที่ใจ
ตัวนี้ตัวนี้เห็นยากหน่อย แต่ว่าไม่ยากเกินที่พอไปเห็นแล้วจะรู้จะร้องได้เลยอ๋อไอ้ตัวนี้ต่างกับตัวนั้น
ครับ
ไอ้ทุกขเวทนาเนี่ยเกิดที่กายปวดเมื่อหิวกระหายหนาวร้อนปวดหลังปวดเอวขยับ
ใช่ใช่มันมันอยู่ที่กาย
และความรู้สึกที่อยู่ที่ใจที่จำเป็นต้องไป อันเนี้ยเดี๋ยวไปเห็นแล้วจะรู้มันจะต่างกันที่ที่ที่กาย ไม่ไม่ต้องไปคิดนึกอะไรก็มันหรอกอันนี้เอาเพียงแต่เป็นฟังข้อมูลเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปรู้เรียนรู้ของจริง
ครับ
รู้ของจริงว่าเอามันมีความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ นะ และไอ้ทุกข์ที่กายก็อย่างหนึ่ง ไอ้ทุกข์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้อยู่ที่ใจก็อย่างหนึ่ง ตรงเนี้ยเห็นไม่ยากหรอกมันจะผมบอกไว้มันจะมีเครื่องเปรียบเทียบกันอยู่
ผมยังไม่เห็นนะอาจารย์ผมยังนึกภาพอะไรไม่ออกเลย
พอยังไม่เห็นนะสิก็ยังนึกภาพไม่ออก
ผมพูดกับอาจารย์ไม่ได้เลยข้อนี้
อ่าแล้วแล้วตรงเนี้ย มันจะเป็นปัจจัย ให้ตัณหาเนี่ยห่างออกไปเพราะตัณหาไม่กลัวทุกข์ไม่กลัวปัญญาที่เห็นทุกข์ที่เห็นรูปนามเป็นทุกข์ และที่รูปนามเป็นทุกข์ตัวเนี้ย ไอ้ที่ผมว่าอย่างนี้เนี่ย มันทุกข์ทางใจนะ